สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเราทีมงานแหนบสามมิตรพบลูกค้าวันนี้เราก็มาอยู่ที่ย่านตลาดไทนะครับกับร้านแหนบชื่อดังที่ชื่อว่าปอเจริญพาณิชย์นะครับผมหรือที่รู้จักกันในนาม PCR Racing Shop นะครับผม เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับพี่ป้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวกันครับ อันนี้พี่ป้อนะครับเจ้าสำนักปอเจริญพาณิชย์
สวัสดีครับผมป้อปอเจริญพนิช เจ้าของอู่ PCR Racing Shop
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเสริมช่วงล่างบรรทุกหนักสี่ตัน
โอ้
อ่า
เต็มสเปค
เต็มสเปคก็จะมีเพลาลอยแหนบโช้คดางกระบะคอก
ของพี่นี่คือรับทำอะไรบ้างครับ
อ่าก็จะมีเพลาลอย ที ซี พี วาย ก็เป็นแบรนด์ของเราเอง
อ๋อ
อ่าแล้วก็แหนบเป็นแหนบสามมิตร โช้ค อ่ากระทะยาง แล้วก็ดางกระบะคอกแล้วก็พวกรถซิ่งเราก็ทำอยู่
อืม
อ่าจัดทรงรถซิ่งโช้คหน้าโช้คหลังเรามี
อ๋อก็คือทั้งงานบรรทุกหนักทั้งงานรถซิ่งพี่รับหยุดหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ รับหมดเลยครับ
อันนี้ของพี่เปิดกิจการมานานนะครับที่ทำ
อ่าห้าปีแล้วครับ
ห้าปีก็คือทำช่วงล่างมาตั้งแต่แรกเลยโดยเฉพาะเลย
อ่า ทำช่วงล่าง ตั้งแต่แรกเลยครับ
แล้วอันนี้เห็นกำลังเรียงกันอยู่อันนี้คือเตรียม
รอขึ้นรถอีกกำลังเตรียมเตรียมของขึ้นรถอีกขึ้นรถประกอบรถอ่า
อ๋อ เห็นมีแต่แหนบสามมิตรอันนี้ของลูกค้าในตลาดนี่สามมิตรนี่ลูกค้าส่วนใหญ่
อ่า
request รู้จักกันมั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจอยู่แล้วอ่าดังอยู่แล้ว ครับผม
ของพี่ติดตั้งมานี่ก็คือใช้แหนบสามมิตรมาตลอด
ใช้แสมิธอย่างเดียวเลยอ่า
เคยมีปัญหาหรือมีอะไรบ้างไหมครับที่ติดตั้งสามมิตร
ไม่มีเลยครับที่ใช้มาไม่มีย้วยไม่มีกระด้างเลยอ่า
ส่วนใหญ่ลูกค้ารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใช่ครับถ้ามาตลาดไทมาที่นี่ได้เลยสามมิตรแท้แน่นอน
แท้แน่นอน
อ่า
อันนี้ตอนนี้แหนบส่วนใหญ่อันนี้หนากี่มิลครับเนี่ยแหนบพิเศษ
อันนี้สิบหกมิลครับ
สิบหกมิลเลย
อ่าที่ร้านตอนนี้นิยมเลยสิบหกมิลถ้าใส่ออนิว
ในตลาดตอนนี้กำลังนิยม
อ่าใช่
ก็รับได้ถ้าเป็นสเปคนี้ได้กี่ตันครับเนี่ย
สี่ตันครึ่งครับ
สี่ตันครึ่งเลย
อ่าสบายเลย
ก็สี่ตันครึ่งนี้ก็ทุกได้สเปค
สเปคอย่างนี้ลูกค้าชอบ
เต็มสเปคอยู่แล้ว สเปคนิยม
ใช่ครับผม
ได้เตี้ยด้วย
ได้เตี้ยด้วย
ได้รับน้ำหนักด้วย
ใช่ครับทรงสวยด้วย แล้วเพลานี่ก็เป็นเพลาแบรนด์เราเอง ที ซี พี วาย
อืมอ๋อมีปั๊ม
ใช่
ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับบรรทุกหนักโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับผมเขาก็รับประกันกันอยู่แล้ว
อืม
มีปัญหามาเคลมได้
อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอ่าต้องการติดตั้งหรือว่าอ่าต้องการสอบถามข้อมูลเนี่ย แถวนี้นี่คืออยู่ตรงมีแนะนำ
อ่าผมอยู่ตรงคลองหลวงก็อยู่ตรงใกล้ๆโลตัสคลองหลวง
โลตัสคลองหลวง
ซอยเทพกุญชรซอยหนึ่งอ่าเข้ามากลางซอยขวามือเลย
อืมเข้ามาก็มาปรึกษาพี่ได้เลย
ได้ครับ เอาราคาไหนแหนบกี่มิลเรามีหมด
มีหมด
ใช่สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบมีหมด
มีหมด
อืม
เห็นก่อนหน้านี้เห็นมีทำที่เป็นรถเหมือนตู้คอกไอ้ตู้ตู้บรรทุกตู้แห้งตู้เย็นตู้แห้ง
อ่าตู้เย็น อ่าตู้แห้งตู้เย็นเราก็รับทำอ่า
ก็รับทำด้วยอ๋อ
ใช่ครับ
รับเสริมนะคือเป็นรับจัดสภาพที่เป็นรถลักษณะตู้เย็นหรือตู้แห้งอืม
ใช่ครับ อ่า
ก็คือทำช่วงล่างบริการให้เสร็จ
ทุกอย่างที่เสริมแหนบเราทำหมด
อืม
อ่าเสริมช่วงล่างเพลาลอยเราทำหมด
ทำหมดเลย
อ่า
ตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าของพี่นี่กลุ่มส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกรถศูนย์อ่าแล้วก็ลูกค้าทั่วไป
ครับรถศูนย์นี่คือที่อ่า
อ่าแล้ว ที่รถออกจากศูนย์เลย
ติดตั้งออกจากศูนย์เลย
ใช่ทุกศูนย์
เดี๋ยวนี้ก็เป็นนี้กันหมดทุกศูนย์แล้วนะ
อ่า ใช่ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ให้พี่ป๋อฝากร้านหรือแนะนำร้านลูกค้านี้ถ้าเกิดจะมาติดต่อต้องมายังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็ผมอยู่ที่ตลาดไทครับซอยเทพกุญชรซอยหนึ่งอ่าใกล้ๆโลตัสคลองหลวง ก็ฝากเบอร์โทรไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง Facebook ก็ปอเจริญพาณิชย์เทพกุญชรซอยหนึ่งตลาดไทครับ
ก็ทักมาพูดคุยได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่าง
ได้ครับ อ่า
จะทำรถจะต้องการยังไงมาเข้ามาปรึกษามาเลยได้เลย
อ่าโทรก็โทรมาได้ครับไม่มีปัญหาโทรมาได้ตลอด
ครับผมก็
อ่า
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แหนบสามมิตรทนงานหนักคุ้มค่าคุ้มราคาเยี่ยม